สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับไม่ทราบชื่ออะไรครับ
พิตาค่ะ
ว้าว คือเมื่อในชาติไหนสักชาติไม่ดึกมากครับพี่ นะครับ หมอเบิ้ลเห็นพี่ตาเป็นเด็กวัยรุ่น นะครับเด็กวัยรุ่นที่เห็นยังเป็นผู้หญิง แต่ว่าแก่น เป็นเด็กผู้หญิงที่แก่น ไม่กลัวใคร ค่อนข้างที่จะ ห้าวๆแล้วก็เหมือนชีวิตตัวคนเดียวไม่มีครอบครัว ในภาพที่เห็นไม่ได้กล่าวถึงครอบครัวพี่ตาเลย เหมือนตัวคนเดียว แล้วพี่ตาก็อาศัยอยู่กับ วัด แล้วภายในวัดพี่ตาเนื่องจากเป็นผู้หญิง ก็เลยได้ไปรับใช้แม่ชีนะครับมีแม่ชีอยู่รูปหนึ่ง ท่านก็ดูแลพี่ตาเลี้ยงดูปูเสื่อเหมือน ลูกเหมือนหลาน นะครับก็เอ็นดูกันตามประสาแต่ว่าพี่ตาเป็นเด็กที่แก่น แล้วก็ชอบเล่นกับเด็กผู้ชายสมัยก่อนก็เล่นกับเด็กผู้ชายนะ เนาะจน แม่ชีเหมือนกับดุมากๆเพราะว่าเอาไม่อยู่ก็อยากจะให้แบบอยู่ในร่องในรอยอยากสอนอยากให้เป็นเด็กผู้หญิงที่เรียบร้อยแต่ด้วยความที่เราเป็นเรานะครับเราก็ไม่ค่อยฟังท่านง่ายๆเวลาท่านมาตามกับกุฏิหรือตามไปอ่านหนังสือก็มักจะดื้อเสมอๆจนกระทั่งก็อยู่กันอย่างนี้แหละครับนะเหนื่อยแล้วก็ดื้อกันไปดื้อกันมาตัวพี่ตาเองก็ไม่ค่อยชอบแม่ชี แล้วแม่ชีก็ไม่อยากให้พี่ตามีคนรักอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่สมัยนั้นนะครับแล้ว มีอยู่ก็เลี้ยงกันไป 2-3 ปีเนี่ยแหละเท่าที่สัมผัสได้น่าจะ 2-3 ปีนะครับหลังจาก 2-3 ปีเนี้ย ก็เหมือนแม่ชีก็เริ่มไม่ไหวมากขึ้นก็เริ่มมีมาตรการที่แรงมากขึ้นส่วนตัวพี่เองในสมัยอดีตชาติก็แรงขึ้นกับแม่ชีเหมือนกันด้วยความที่เราก็ไม่ยอมนี่ก็ดุดันจนในที่สุดนะครับก็อยู่ด้วยกันไม่ไหว ก็หนีออกมาแต่ก่อนที่พี่ตาจะหนีออกมาพี่ตาได้ทำร้าย กับแม่ชี นะครับเอาไม้เท่าที่เห็นนะเป็นไม้แล้วก็ฟาดไปที่ไหล่ แม่ชีจนล้มลง 2-3 ครั้ง แล้วก็วิ่งหนีออกมาซึ่งไม่ทราบด้วยว่าแม่ชีท่านเสียชีวิตไหมหรือว่าบาดเจ็บแค่ไหน แต่รู้แค่ว่าฉันจะไปแล้วนะอารมณ์นั้นคือจะไปแล้วก็เลยฟาดไปที่แม่ชี 2-3 ครั้งแล้วก็วิ่งออกมา แล้วก็ระเห็จระเหิน ออกมาจากในวัด จนมามีครอบครัวเป็นของตัวเอง ประมาณนี้ครับ แต่ที่สำคัญคือ แม่ชีบอกว่า เดี๋ยวสักวันจะรู้เองว่าสิ่งที่แม่ชีนั้นสั่งสอนหรืออบรมต้องการอะไร มันก็เลยเป็นแบบนี้พี่ ทีนี้ถามว่ามันเกี่ยวข้องอะไรกับสิ่งที่ติดขัด แล้วมันก็มาติดขัดเนี่ย 2-3 ปีเนี่ยก็เหมือนกับอยู่กับแม่ชีมา 2-3 ปีมันก็เลยติดขัดเรื่องนี้ แล้วตัวพี่เองก็มักที่จะ เหมือนมีคนน่ะชอบเอาเรื่องมาให้เรา เหมือนมีคนนั้นเอาเรื่องมาให้เราอย่างนี้เหมือนมีคนนี้เอาเรื่องมาให้เราอย่างนั้นก็เปรียบเสมือนที่เราไปฟาดแม่ชีอย่างเงี้ยพี่เหมือนกับอยู่ๆเรื่องก็เข้าตัวแม่ชีโดยที่ท่านหวังดีพี่ก็เหมือนกันพี่หวังดีกับใครมักจะมีคนคิดประสงค์ร้ายทำให้เกิดปัญหาแล้วก็ติดขัดกันขึ้น มันก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมทำบุญแล้วทำไมยังไม่ดีมูก็แล้วสวดมนต์ไหว้พระก็แล้วทำไมมันไม่ดีขึ้นเลยถูกไหมพี่ตา
ใช่ค่ะ
เพราะว่าพี่เคยทำร้าย แม่ชีไว้ก่อนเมื่อชาติหนึ่งแต่ก็ไม่ดึกมากก็เลยทำให้เหมือนทำไมเราปฏิบัติแล้วคนอื่นเขาดีกันทำไมเราไม่ดีสวดมนต์ก็แล้วอะไรก็แล้วยังคงมีเรื่องราวแบบนี้เข้ามามากกว่าเดิมด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็คือเรื่องจากตรงเนี้ยพี่ ก็เลยทำให้พี่เลยต้องติดติดขัดขัดเพราะแม่ชีท่านเคยกล่าวปรารภไปว่าสักวันหนึ่งพี่จะเข้าใจน้ำตาของความเป็นแม่ชีอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งทุกวันนี้พี่เหนื่อยมากต้องแบกรับภาระทุกคนรอบตัว แล้วก็นอกจากตัวเองแล้วก็ยังคนอื่นด้วยมันเหมือนกับเหนื่อยสุดๆมันเหมือนกับอย่างที่แม่ชีพูดเลยว่าสักวันหนึ่งพี่จะเข้าใจในน้ำตาแม่ชีว่าเป็นอย่างไรอะไรเงี้ย ซึ่งชาตินี้พี่เกิดมาพี่เป็นผู้ให้มากเสียสละมากหวังดีกับทุกคนมากแต่สิ่งที่ย้อนกลับมาคืออะไรวะเนี่ย ถูกไหมครับพี่
ถูกค่ะ
มีอะไรอยากจะถามไหมพี่
แล้วพี่อยากรู้ว่าพี่จะทำ จะมีวิธีแก้ยังไง ให้ ให้จากหนักเป็นเบาไหมหรือว่าอีกนานไหมถึงจะหมดวิบากกรรมเนี้ย
วิบากกรรมนี้จะอยู่ประมาณ 4-5 ปีอะพี่ วิบากกรรมนี้จะอยู่ 4-5 ปี เราจะทำยังไงให้มันเบาลงก็มี พี่เคยคิดอยากจะบวชพราหมณ์ไหมอะ
เคยคิดอยากจะบวชค่ะแต่ว่าไม่มีโอกาส
เนี่ยมันเหมือนลึกๆอยู่ข้างในอะพี่ตามันเหมือนลึกๆอยู่ข้างในก็อยากกลับไปบวชเนาะแต่มันทำไม่ได้ทุกทีเหมือน อยากลองดูซิฟังพี่น้องบวชเออน่าดีเนาะเดี๋ยวไว้จะไปบวชบ้างแต่ก็หาไม่ได้ถูกไหมพี่จะเป็นลักษณะที่แบบมันดีเนาะแต่มันทำไม่ได้ทุกทีเลยถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม
เพราะว่าวัดข้างบ้านอ่ะวัดข้างบ้านอ่ะเขาจะมีทุกวันพระเขาจะมีไปถือศีลกันที่วัดอะไรเงี้ย
อืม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 
พี่อ่ะเคยคุยกับคนที่เป็นอสมด้วยกันอ่ะเขาไปถือศีลพี่เคยคุยกับเขาว่าอยากไป
อืม ครับ อืม
อยากไปกับเขาด้วยแต่พอเราถึงเวลาจริงๆที่เราจะไปอ่ะ มันต้องมีเหตุการณ์ที่แบบ ทำให้ติดขัดแล้วให้ไปไม่ได้ตลอดเลย
อืม งั้นเอาอย่างนี้พี่วิธีแก้ก็คือนี่แหละทุกวันพระ พี่ลองทำดู เดือนละกี่ครั้งพี่ว่าไปสมมติว่าเดือนหนึ่งมันมีวันพระ4 วันใช่ไหมพี่พี่ลองตั้งจิตอธิษฐานว่าสักขอสักวันหนึ่งขอให้เราได้ไปถือศีลอะไรเงี้ย โดยที่พี่บอกแม่ชีอะครับนะบอกเจ้ากรรมนายเวรที่เป็นแม่ชีที่ได้สื่อสารว่าช่วยเปิดทางให้เราอะนะครับได้ ไปถือศีล ตามที่แม่ชีอยากขัดขวางเลยในเรื่องของสายพุทธอะไรอย่างเงี้ย จริงอยู่ที่เมื่อก่อนเราเคยทำไม่ดีไว้ทั้งที่ตั้งใจไม่ตั้งใจก็ตามแต่บัดนี้เรารู้ซึ้งแล้วขอให้เราได้ไปบวชหรือว่าได้ถือศีลทุกวันพระก็ยังดีอะไรเงี้ย พี่ลองบอกท่านเนาะก็พรุ่งนี้เช้านะพี่เอาน้ำหนึ่งแก้วนะ แล้วก็หันหน้าออกไปทางทิศตะวันออกนะพี่ พี่ออกมานอกชายคานะ เราก็บอกฟ้าดินเป็นพยานนะครับ เราบอกว่าบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำมาตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันวันนี้ขออุทิศบุญกุศลถวายให้กับแม่ชีผู้ที่เป็นเจ้ากรรมนายเวร อ้อพี่ตาเขาชื่อแม่ชีขาว แม่ชีขาว จดไว้นะครับขออุทิศบุญ
อืม
จ๋า
อยากจะบอกเลยอ่ะถ้าเอ่ยชื่อเนี้ยมา
ทำไมเหรอพี่
ชาติเนี้ยเลยพี่เคยรู้จักกับแม่ชีชื่อนี้
หรอ แล้ว
เป็นแม่ชีชื่อนี้จริง
เขายังอยู่ไหมพี่ทุกวันเนี้ย
ๆณปัจจุบันเนี้ยเขาเสียไป หลายปีแล้วอ่ะ
มรณะไปแล้วโอ้ โหขนลุกเลย
พี่รู้จักกับเขาจริงๆแล้วเขาก็เป็นคนที่ดูแลพี่มาพักใหญ่
โอ้หรอ
พักใหญ่หลายปีเป็น10 ปี
โอ้โห โดน
แล้วพี่ก็มาจากเขาโดยที่ ไม่ได้ลาเขาเลย
อืม อุ๊ยขนลุกไปหมดเลยอะพี่ตามันจะบังเอิญอะไรขนาดนี้ จริงวะเนี่ยพี่ล้อเล่นน่ะ
จริง ไม่ล้อเล่นเรื่องจริง
โอ้ย มันจะแม่นอะไรขนาดนี้ ขนลุกเลย อืม
เขาอะ เดิมทีอะเขาเป็นคนเขาอยู่เป็นโสดมาหลายปีมากเลยนะ
อือหือ
อยู่มาโสดมาหลายปีมากจนอายุเข้า40 ป่าแล้วเขาแต่งงานมีครอบครัวแล้วเขาก็ หลังจากนั้นอ่ะพอสามีเขาเสียชีวิตลงอ่ะ เขาเอาลูกสองคนอ่ะไว้กับแม่เขาแล้วตัวเขา
อืมบวชไม่สึกเลยอะเหรอครับ
ใช่
โอ้ โห ขนลุกมากพี่ตา เหลือเชื่อ
มีเขา บวชไม่สึกเลยแล้ว วันที่พี่มาจากเขาอ่ะเขาไม่รู้ด้วย
อืม
แล้วพี่ไม่ได้บอกเขาแต่พี่ไม่ได้หนีเขามานะแต่วันที่มาคือพี่ไม่มีโอกาสได้บอกเขา
อืมก็ออกมาเฉยๆ
ว่าพี่จะมาจากที่ตรงนั้น
อืมอืม จังหวัดอะไรครับพี่ก็ฉะเชิงเทราเหมือนกัน
ชลบุรี
อ้าวเหรอ
อำเภอหนองขาม ไปตำบลหนองขามอำเภอศรีราชา
เหรอ โอ้ขนลุกไม่เลิกว่ะพี่
จริงๆ อยากจะบอกเลยว่าแถวแถวแถววัดเนินตอง
พอละพอละพอละพี่
จริงๆ
โอ้
ถ้าบอกชื่อถึงคนชื่อเนี้ย พี่จำได้ไม่ลืม
อืม
แล้วพี่ก็ยังนึกถึงเขาอยู่ทุกวันนี้เพียงแต่พี่ไม่มีโอกาสได้กลับไปหาเขาแล้ว
อืม เฮ้ย <laughs> ขนลุกเลย งงมากตอนนี้
ถ้าหมอเบิ้ลไม่เอ่ยชื่อพี่จะไม่รู้เลยแต่พอเอ่ยชื่อขึ้นมาปุ๊บว่าชื่อเนี้ยทุกวันเนี้ยเพราะพี่ยังจำชื่อนี้อยู่ในใจพี่ตลอด
อืม
พี่อยู่กับเขามาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กตัวน้อยๆเลย แล้วตอนที่พี่เป็นเด็กตัวน้อยๆที่บอกว่าพี่ยิงนกตกปลาเนี่ยคือพี่อยู่กับคนคนนี้
อ่า อ๋อแล้วพี่ไปอยู่กับแม่ชีได้ไงอ่ะ
ก็คือวัดกับบ้านพี่อ่ะ
อือหือ
วัดกับบ้านพี่อยู่ใกล้กัน
อ๋อพี่เป็นคนชลบุรีเหรอ
แล้วพี่กับ แม่พี่อะไม่จะไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่สมัยที่พี่มีชีวิตที่แม่พี่ยังอยู่อะนะ
ครับ
พี่จะไม่ค่อยถูกกันไม่ค่อยลงรอยกันพี่ก็จะหนีแม่พี่อะ
ครับ เมาอยู่วัด
ไปอยู่กับแม่ชีที่วัด
อ๋อมาเล่นมาซนอ๋อโอเค อืม ก็เลยเหมือนกับนับถือท่านนะเนาะ อ๋อ
ใช่ใช่
แล้วพี่เป็นคนชลบุรีเหรอครับ หรือทำไมถึง
ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอพี่เป็นคนชลบุรี
ใช่ ใช่
อ๋อตายตาย
แต่แฟนพี่เป็นคนแปดริ้วแต่พี่มาอยู่แปดริ้วนานแล้ว
อืมไม่รู้เลยนะเนี่ยหมอเบิ้ลคิดว่าพี่เป็นคนแปดริ้วมาโดยตลอด เอาเหรอเป็นคนศรีราชาเหรอครับ
ไม่ บ้านเกิดบ้านเกิดเลยอยู่ชลบุรีเลยอยู่ศรีราชาเลย
อืม อืม มันจะตรงอะไรขนาดนี้ โอ้ขนลุกไม่เลิกเออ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 มันก็เป็นเรื่องที่แปลกดีเนาะพี่ตาเนาะ แล้วเรื่องนี้เราก็ไม่เคยคุยกันแม้แต่ครั้งเดียวเลย
ใช่ ไม่เคยคุยแล้วก็ไม่เคยบอกหมอเบิ้ลด้วยว่าพี่รู้จักกับแม่ชีคนนี้ไม่เคยเล่าให้ฟังด้วย
อืม รู้จักแม่ชีขาวอืม อืมอืมอืม อือขนลุกอ่ะก็ลองดูพี่ ลองนึกถึงท่านดูแล้วก็ลอง ไปทำบุญถวายให้ท่านดูแล้วกันถ้าอย่างนั้นครับ เราก็บอกแม่ชีขาวว่าช่วยเปิดทางให้เราได้ปฏิบัติธรรมหน่อยอะไรที่เราเคยทำให้แม่ชีเสียใจไม่ว่าจะในอดีตชาติหรือชาตินี้ก็ตามอะไรอย่างเงี้ยขอให้แม่ชีช่วยให้ลูกคนนี้ได้ปฏิบัติธรรมพ้นทุกข์สักทีลูกจะไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็บอกท่าน
ค่ะ
ท่านอาจจะช่วยให้คลายลงไปได้พี่ตาแต่ว่า
ได้ค่ะ
มันก็ไม่ใช่แบบพลิกแล้วดีขึ้นเลยนะแต่มันจะคลายลงแน่ๆครับ เราก็เชื่อว่าแม่ชีคงไม่ลืมพี่ตาเช่นเดียวกัน
ค่ะ ค่ะได้
อืม เหลือเชื่อมีอะไรอยากจะบอกไหมพี่หรืออยากจะถามอะไรอีกไหมฮะ
ไม่อยากถามแล้วเพราะว่าหมอเบิ้ลพูดตรงหมดเลยที่เงียบฟังคือทุกอย่างตรงหมดเลย พอตอนที่หมอเบิ้ลพูดมาพี่คิดตามตั้งแต่ตอนแรกเลย
อืม
ที่บอกว่าไปอยู่กับแม่ชีพี่อ่ะใจพี่อ่ะคิดว่าเป็นชาติเนี้ย
อืม
ใจพี่คิดว่าเป็นชาตินี้ เพราะว่าที่พี่คิดว่าเป็นชาตินี้เพราะว่าตั้งแต่เล็กจนโตพี่ไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่เลย
ไม่แล้วพี่ไปตีแม่ชีเหรอ
ไม่ได้ตีแต่
นั่นน่ะสิ
ไม่ได้ตีแต่พี่นึกถึงเหตุการณ์ที่แบบว่าที่ตั้งแต่อยู่กับแม่ชีมายิงนกตกปลาที่ว่าโดนดุโดนบ่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืมอืม คล้ายๆ อืม อืมอืมคล้ายๆที่พูด อืม
ใช่มันคล้ายกันเหตุการณ์มันคล้ายกันไง
อืม โอ้โหและที่สำคัญชื่อเดียวกันอีกเหลือเชื่อ มีตัวตนอยู่จริงอืม
ใช่พอแม่ชีพอหมอเบิ้ลบอกชื่อ
อืมหืม
พี่อะขนลุกเลย
นี่ก็ยังขนลุกอยู่พี่ <laughs> อืมแสดงว่าใช่แล้วล่ะแม่ชีขาวท่านคงเป็นท่านหนึ่งที่เคยเป็น ผู้มีอุปการะคุณของพี่ทั้งสองชาติแหละหมอว่าแบบนั้นนะจนทำให้แบบชาตินี้ก็มาเจอกันอีกอะไรอย่างเงี้ยเนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่
หรือเป็นชาตินี้
ใช่แล้วตอนเนี้ยพี่อ่ะ
อืม
พี่เหมือนแม่ชีตอนที่ท่าน ตอนที่ท่านดุพี่ตั้งแต่ตอนเล็กๆเลยพี่เป็นเหมือนเขาเลย
ครับ ครับยังไงพี่ไหนเล่า
หมายถึงว่าตอนเนี้ยพี่อ่ะ
อืม
เป็นอะไรที่แบบเหมือน มันมีเรื่องที่แบบจุกอยู่ในอกแต่มันพูดไม่ได้
เหมือนเราต้องคอยดูแล ทุกคนไปหมด
ใช่
อืม
ใช่แล้วพูดอะไรก็ไม่ได้เพราะว่าไม่มีใครฟังเราเพราะเลยเราเพราะว่า
อืมอืม อืม
เลยนึกถึงตัวเองว่าสมัยก่อนตัวเองเป็นคนที่ดื้อแล้วก็แบบ
อืมอืมอืม
คือไม่ฟังใคร
ครับ
แล้วก็ต้องอะไรก็ต้องทำด้วยตัวเอง
อืมอืม
คือไม่เหมือนตัวคนเดียวที่ไม่มีครอบครัวจริงๆเพราะพี่เป็นคนที่ตั้งแต่เล็กจนโตมาไม่ได้อยู่กับพ่อแม่พ่อแม่พี่ไม่ได้เลี้ยงพี่นะ
อืมโอ้ยเพิ่งทราบเลยนะเนี่ยพี่
พ่อแม่พี่ไม่ได้เลี้ยงพี่จริงๆพี่เป็นคนที่ไม่ได้อยู่กับครอบครัวนะ
อืมอืม อืมหืมอืม เออไม่น่าเชื่อนะพี่
เรื่องจริงตั้งแต่เล็กจนโตมาพี่อยู่กับลุงกับป้ามาตลอด
อืมอือหือ
พอเริ่มจบป .6 ประถม 6เนี่ย
ครับ
พี่เข้ามาเรียนต่อในอำเภอศรีราชามาเรียนโรงเรียนมัธยมอ่ะ
ครับ
พี่ก็มาอยู่คนเดียวนะจ๊ะทำงาน
อืมตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ทำงาน ใช่ทำงานตอนเย็นแล้วเช้าไปเรียนทำงานตอนเย็นแล้วเช้าไปเรียน
อืม โอ้สู้ชีวิตมาก อืมโอ้เพิ่งจะรู้ความจริงวันนี้หลายๆเรื่องเรารู้จักกันมาเป็นปีๆแล้วนะพี่เพิ่งจะรู้ความจริงกันขนาดนี้อืมอืม
ใช่ไม่เคยเล่าให้ใครฟังเหมือนกันไม่เคยมีใครรู้แม้กระทั่งพี่น้องก็ไม่รู้เรื่องนี้ไม่เคยเล่าให้ใครฟัง
จริงเหรอพี่ขนาดนั้นเลยเหรอ
จริง
เหรอ
จริงเรื่องนี้ไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลย
โห ขนลุกขนพอง อึ้งไปเลยจ้ะ
ไม่คิดไม่คิดพี่ไม่คิดว่าหมอเบิ้ลจะสัมผัสได้ด้วยเพราะคราวที่แล้วที่พี่โทรเข้าไปอ่ะ
อือหือ
หมอเบิ้ลไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้
ใช่ครับ พูดแต่เรื่องยิงนกตกปลา
ใช่
อืม
พี่คิดว่าหมอเบิ้ลไม่รู้เรื่องนี้ด้วยซ้ำ
อืมอืม
เพราะว่าพี่ไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลยแม้กระทั่งพี่น้องก็ไม่เคยเล่า
เออแปลกมากอะพี่เนาะพี่น้องยังไม่รู้เลย เออ
ไม่รู้จริงๆแฟนพี่ยังไม่รู้เลยเพราะพี่ไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลย
ขนลุก
ทุกอย่างพี่เป็นคนที่เก็บ
อืม
ทุกอย่าง
อืม ครับ
ไม่สุดไม่สุดจริงที่จะไม่ปิดปาก
อืม ไม่อยากเชื่อนะจริงเหรอพี่จริงเหรอวัดเนินตองนะเดี๋ยวเราไปดังหาดูดิท่านอยู่ตรงไหน <laughs> เราไม่ได้รู้จักเลย เออเหลือเชื่อมากๆโอเคพี่
เป็นเส้นที่จะขึ้นไปวัดบอลแหละหมอเบิ้ล
อืมครับครับครับโอเคโอเคพอจะนึกออกบ้างแต่ก็ยังไม่รู้จักซะทีเดียวนะครับเป็นคนไม่ค่อยรู้จักวัด
อ๋อ
<laughs> ครับพี่
มีวัด
โอเคมีอะไรถามเพิ่มเติมไหมพี่ตา
ไม่มีแล้วค่ะ
ทิ้งท้ายหน่อยครับให้กับคนฟังรายการสแกนกรรมอดีตชาติหน่อยพี่
ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะวันนี้หัวจุกมากแล้วพูดไม่ออก
เป็นกำลังใจให้กับพี่ตานะครับแล้วก็เชื่อว่าพี่ตาต้องผ่านทุกอย่างได้ไม่นานไม่ช้าหรอกทุกอย่างจะเป็นของพี่จะกลับมามีความสุขเหมือนเดิมเชื่อน้อง ขอให้ทำดีคิดดีแล้วทุกอย่างสิ่งดีๆจะกลับมาหมอเบิ้ลมั่นใจครับ
อ่ะขอบคุณค่ะ
แล้วพี่ตาเป็นคนดีด้วยเป็นคนที่ช่วยเหลือสังคมทุกอย่างจะกลับมาดีขึ้นแน่นอนครับ100%รอเวลาเท่านั้นเองครับพี่ตา
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้เสมอนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ